สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Vikan by AMP นะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะพาทุกท่านไปทำความรู้จักเกี่ยวกับด้ามแปรงทำความสะอาด Vikan นะครับสำหรับท่านใดที่พลาดการรับชมในคลิปก่อนหน้านี้ สามารถติดตามได้จากลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะครับ และสำหรับด้ามแปรงทำความสะอาด Vikan นะครับมีหลากหลายรูปแบบ ซึ่งผมจะขอแบ่งกลุ่มออกเป็นสองกลุ่มเพื่อให้เข้าใจได้ง่ายนะครับ จะมีอะไรกันบ้างนะครับ ไปติดตามกันได้เลยครับ และสำหรับกลุ่มแรกนะฮะจะเป็นด้ามอลูมิเนียมนะครับ ด้ามอลูมิเนียมของ Vikan นะฮะจะไม่เหมือนด้ามแปรงทั่วไป เราใช้อลูมิเนียมที่มีความหนานะครับ เวลาขึ้นรูปจะขึ้นรูปทั้งชิ้นนะครับ ไม่มีรอยต่อบริเวณด้ามจับ เราจะใช้พลาสติกที่เป็นโพลีโพรพิลีนออกแบบมาให้จับถนัดมือ มีความยาวให้เลือกหลายขนาดตั้งแต่ หกสิบห้า เซนติเมตร หนึ่งเมตรสามสิบ เซนติเมตร และ หนึ่งเมตรห้าสิบ เซนติเมตรครับ และสำหรับกลุ่มที่สองนะครับจะเป็นด้ามที่ผลิตจากพลาสติกโพลีโพรพิลีนจะมีน้ำหนักเบาแต่แข็งแรงและมีสีที่ชัดเจนครับ บริเวณด้ามจับเราออกแบบมาให้จับถนัดมือ หากโรงงานลูกค้าท่านใดนะครับมีสารเคมีที่อาจส่งผลกับอลูมิเนียม ท่านสามารถเลือกใช้ด้ามพลาสติกโพลีโพรพิลีนได้เลยนะครับ นอกจากนั้นแล้วเรายังมีความยาวให้ท่านเลือกหลากหลาย ตั้งแต่ หกสิบห้า เซน หนึ่งเมตรสามสิบ เซน และ หนึ่งเมตรห้าสิบ เซนครับ นอกจากด้ามแปรงที่ผมได้แนะนำไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ Vikan ยังมีด้ามปรับระดับความยาวได้อีก เพื่อใช้ทำความสะอาดในบริเวณที่สูง ผมขอแนะนำสองรุ่นนี้เลยครับ รุ่นแรกนะครับจะเป็นด้ามที่สามารถปรับระดับความยาวได้ถึงตั้งแต่ หนึ่งเมตรเจ็ดสิบ เซนจนถึง สองเมตรเก้าสิบ เซนครับ มีความแข็งแรงและท่านสามารถเลือกปรับระดับความยาวได้ตามความต้องการ และรุ่นที่สองครับจะเป็นด้ามปรับระดับความยาวได้ตั้งแต่ สอง เมตรจนถึง หก เมตรครับ มีความแข็งแรงเช่นกัน และสามารถเลือกปรับระดับความยาวได้เช่นกันนะครับ นอกจากนั้นแล้วยังเหมาะสำหรับทำความสะอาดบริเวณที่สูงมากๆนะครับ และที่สำคัญนะครับ ด้ามแปรงทุกรุ่นของ Vikan นะครับ สามารถใช้ร่วมกับหัวแปรงของ Vikan ได้ทุกตัวนะครับ เพื่อให้ท่านได้เลือกใช้หรือว่าปรับเปลี่ยนได้ตามความต้องการ เป็นยังไงกันบ้างครับ ผมหวังว่าคลิปนี้คงจะทำให้ทุกท่านได้เข้าใจในสินค้าของเราไปไม่มากก็น้อยนะครับผม และหากท่านใดมีข้อสงสัยหรืออยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ สามารถติดต่อเข้ามาในช่องทาง ไลน์ Official ด้านล่างนี้เลยนะครับ และเหมือนเดิมครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกริ๊งๆนะครับ เพื่อไม่พลาดการรับชมในคลิปถัดไป และสำหรับคลิปหน้านะครับ ผมจะเปลี่ยนโหมดพาทุกท่านไปทราบถึงวิธีการใช้งาน วิธีการดูแลรักษาและข้อควรระวังใน Vikan Tip นะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ